เจอกันเช้าวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิงหาคม เออ เป็นยังไงพี่น้อง คากิจิ เออเป็นอะไรน้อ ทางไหนฝนตกหนักก็ อัปเดตคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เออส่วน เอ่ออยู่ทางมุกดาหารนี่ คากิจินี่เบิ้งพี่น้อง <laughs> อันนี้แหละคากิจิ เออแล้วก็ เบิ้งพี่น้องเขาเบิ้งเขาเบิ้งน้ำ แห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อืมเบิ้ง รอคากิจิอยู่เด้อนี่โอ้ยเนาะ คากิจิมาแต่ชื่อ <coughs> อืม <laughs> โอ้ยนี่แหละมันไม่แน่ไม่นอนแบบนี้ พี่น้องเอ้ยนี่ อาชีพชาวไร่ชาวไร่ชาวนา โอ้ย น้ำก็หลายพื้นที่ก็แห้งพี่น้องน้ำแห้งหมดแล้วนี่ เขากินปลาขอนกันแล้วช่วงนี้นี่โอ้ยนี่ข้าวก็ <coughs> ข้าวก็บ่ทันได้กลมดีพี่น้องเอ้ย อืมคือถ้า ถ้ามันแล้งไปแบบนี้เรื่อยๆนี่จนข้าวถอดห่วงเนี่ย ผมบอกได้เลยคำเดียวว่า ข้าวนี่ลีบพี่น้องข้าวบ่เต็มดอก อืมข้าวนี่ไม่เต็มแน่นอน อืมเพราะว่าถ้าน้ำมันมาแห้งในช่วงที่ข้าวกำลัง ตั้งท้องนี่โอ้ยเนาะ มันสิข้าวมันจะดูดสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นไม่ได้พี่น้อง อืมโอ้นี่ปลาขอนพี่น้องเอ้ย โอ้ยุบยับยุบยับเลยนี่ ดูนะ โอ้ปลาขอน โอ้ยเนาะ ก็เหมือนเดิมพี่น้องเหมือนเดิม เอออยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงอยู่ทาคือเก่า กับบรรยากาศ นี่ อันนี้เป็นแปลงนาดำเลยพี่น้องเด้อ ก็เดี๋ยวไอ้คลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังพี่น้องเล่าสู่กันฟัง เออเหมือนเดิมมาแหละช่วงนี้ก็เป็นช่วงไอ้ <coughs> การใส่ปุ๋ยรับฮวงเนาะใส่ปุ๋ยรับฮวง สำหรับไอ้ ไอ้กคสิบห้า ก็น่าจะ คือถ้าใครใส่ในช่วงนี้ก็น่าจะ น่าจะอาจจะช้าไปสักนิดนึงช้าไปสักนิดนึง เพราะว่ามันมันเลยวันที่เลยวันที่ยี่สิบมาแล้ว เลยวันที่ยี่สิบไอ้สิงหาคมมาแล้ว เพราะว่า <coughs> ข้าวกขสิบห้าเนี่ยมันจะมันสิถอดฮวง ช่วงไอ้ ไอ้ช่วงไอ้ ปลายเดือนพี่น้องปลายเดือน ปลายเดือนกันยา ก็คือ ช่วงวันที่ยี่สิบ ช่วงวันที่สิบห้าเลยพี่น้องช่วงวันที่สิบห้ากันยาเป็นต้นไป ข้าวกขสิบห้ามันสิเริ่มถอดฮวง เพราะว่ามันมันเป็นข้าวดอเนาะมันเป็นข้าวดอ เพราะฉะนั้นมันก็จะถอดรวงก่อน ข้าวไอ้กขหกประมาณหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นในการใส่ปุ๋ยรับรวง ข้าวดอในช่วงนี้ก็อาจอาจจะช้าไปสักนิดนึง ช้าไปสักนิดนึงก็ ผลเสียของการใส่ปุ๋ยรับรวงช้าเกินไปผมก็เคย เคยทำคลิปบอกไปแล้วแหละว่า คือถ้าใส่ช้าจนเกินไปเนี่ยประสิทธิภาพในการกินปุ๋ย หรือว่าประโยชน์ที่ที่เฮาสิได้นั่นพี่น้อง ประโยชน์ที่เราเสียเงินไปเนี่ยมัน มันอาจจะไม่ไม่คุ้มค่าพี่น้องมันอาจจะไม่คุ้มค่า เออเผลอๆมันมันอาจจะเป็นโทษซะด้วยซ้ำพี่น้องเออเป็นโทษยังไงก็คือ ก็หาดูคลิปย้อนหลังได้พี่น้องโทษของการใส่ปุ๋ยรับรวงช้า มันสิเป็นแนวใด เออเป็นเป็นคือใส่ปุ๋ยรับรวงเร็วเนี่ย เออผมว่ามันมันยังได้ประโยชน์กว่าใส่ปุ๋ยรับรวงช้าอีกนะ เออพี่น้องก็ ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้องลองพิจารณาดู ว่าจะ ใส่ปุ๋ยรับรวงต้นเดือนหรือว่าจะใส่ปุ๋ยรับรวงปลายเดือน แต่ผมก็เคยเน้นเคยย้ำไปแล้วแหละว่าคือการใส่ปุ๋ยรับรวง มันมันต้องดูหน้างานต้องเบิ่งหน้างานคือว่านั่นแหละมันมันจะพูดเฉพาะเจาะจงเป๊ะไม่ได้ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาคือกันนั่นแหละว่า ไอ้ปุ๋ยรับรวงนะเพิ่นว่า ไอ้ใส่ <coughs> โอ้ยขอโทษพี่น้อง ใส่ประมาณจักกิโลต่อไร่เพิ่นว่ามันจึงสิ ไอ้ <coughs> ให้ผลผลิตสูงเพิ่นว่าให้ผลผลิตเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไร เออก็คือพี่น้องไอ้ มันมันมันเป็นเรื่องที่พูดยากพี่น้องเออเดี๋ยวผมสิยกตัวอย่างให้เบิ่งเออเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู เออเห็นบ่ ข้าวแปลงนี้เหลืองไหมพี่น้องเหลืองแม่นบ่ แล้วมาดูแปลงนี้ แปลงนี้เขียวไหมพี่น้องเขียวเห็นบ่ เพราะฉะนั้นนะพอข้าวเหลืองข้าวเขียวเนี่ย เออแล้วอันนี้เนี่ยเป็นแปลงนาดำด้วยพี่น้อง มันเป็นแปลงนาดำด้วยพี่น้องมันสิห่างๆเห็นบ่มันจะมีช่องว่าง เออแต่อันเนี้ย เป็นแปลงนาหว่านพี่น้องมันจะถี่เห็นบ่มันสิถี่ เออพอมันถี่ปั๊บเนี่ยต้นมันก็เยอะพี่น้อง เออแต่พอมันห่างเนี่ยต้นมันน้อยเออเห็นบ่เพราะฉะนั้นนะการใส่ปุ๋ยการใส่ปุ๋ยเนี่ยมันจึงไม่เหมือนกันพี่น้องเออมันจึงบ่คือกัน เออคือค่าเฉลี่ยเนี่ยค่าเฉลี่ย ที่กรมวิชาการเกษตรหรือว่า ข้างกระสอบปุ๋ยเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็บอกว่าให้ใส่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่เออแม่นบ่ล่ะเออแต่ทีเนี้ยหน้างานจริงๆผมก็เคยพูดแล้วแหละ ว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยมันมัน มันจะเอาไปเป๊ะๆไม่ได้พี่น้องเออเหมือนนาแปลงเดียวแบบเนี้ยเออมันก็มีทั้งตรงที่มันสวยและก็ตรงที่ไม่ค่อยดีแม่นบ่เพราะฉะนั้นน่ะ เฮาสิไปใส่จำนวนเป๊ะๆต่อไร่เนี่ยมันมันก็ มันก็เป็นเรื่องยากพี่น้องเออเพราะฉะนั้นเนี่ย คือที่เขากำหนดมาไอ้ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่เนี่ยอันนั้นมันมันคือค่าเฉลี่ยพี่น้องเออค่าเฉลี่ยทั่วไป เออค่าเฉลี่ยทั่วไปก็คือข้าวธรรมดาทั่วไปนี่แหละเออแม่นบ่ล่ะแต่หน้างานจริงๆน่ะเออโดยเฉพาะบางพื้นที่ที่ เอ่อเราได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นไปแล้วเราได้ปรับปรุงดินแบบเนี้ยเออว่าง่ายคือข้าวมันงามแล้วเออข้าวมันงามข้าวมันสวยเนี่ย เออแล้วเราก็เราก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่เยอะขนาดนั้นพี่น้อง เออใส่ห้าถึงสิบกิโลกรัมต่อไร่ก็ได้อ่าแม่นบ่โดยเฉพาะนาดำเนี่ยเออนาดำเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าอย่าไปใส่ปุ๋ยหลายเด้อพี่น้องเด้อ เออนาดำเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันสวยอยู่แล้วและอีกอย่างนี่นาดำเนี่ยจำนวนต้นมันน้อยเพราะฉะนั้นน่ะการกินปุ๋ยมันจึงไม่ค่อยเปลืองพี่น้องเออนาดำน่ะมันจะไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยพี่น้อง เออแต่มันจะไปเปลืองค่าแรง เออค่าแรงในการเฮ็ดค่าแรงในการปักดำเออมันมันมันเปลืองพี่น้องมันแพงเออมันแพงกว่าค่าแรงในการทำนาหว่าน เออแต่นาหว่านเนี่ย คือถ้าเราจะไปใส่ปุ๋ย ไอ้ห้ากิโลกรัมสิบกิโลกรัมต่อไร่เนี่ย มันบ่ค่อยอยากพอปานใดพี่น้องมันไม่ค่อยจะพอเท่าไรเพราะว่าเนื่องด้วยอะไรพี่น้องเบิ่ง มันถี่พี่น้องมันถี่เออพอมันถี่ปุ๊บนี่มันแย่งสารอาหารกันพี่น้องมันเกิดการแย่งสารอาหารกัน เออเพราะฉะนั้นนี่นาหว่านเนี่ย คือต้องใส่ ยี่สิบกิโลกรัมขึ้นไปเออยี่สิบกิโลกรัมขึ้นไปเอออย่าใส่ต่ำมากกว่านี้เออเพราะว่าถ้าใส่ต่ำมากกว่ายี่สิบกิโลกรัมปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ข้าวนี่มันขาดสารอาหารพี่น้องสังเกตเบิ่งเลยเออข้าวเนี่ย ข้าวโดยเฉพาะนาหว่านเนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยน้อยเนี่ย เออเราใส่ปุ๋ยน้อยเนี่ยฮวงมันสิเป็นจอลอแจแลแม่นบ่ล่ะเออแต่ทีเนี้ยถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปบัดเนี่ยมันก็เสี่ยงที่จะเกิดโรคเห็นบ่เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการ ในเรื่องของการเลือกสูตรปุ๋ยสำคัญพี่น้องสูตรปุ๋ยในการ ใส่ใน ใส่ในช่วงรับรวงของนาหว่านนี่สำคัญมากพี่น้อง เอออย่าไปอย่าไปเน้นยูเรียเยอะเด้อพี่น้องเด้อผมผมย้ำผมบอกเสมอว่า ข้าวนาหว่านน่ะคือ มันถี่พี่น้องต้นมันถี่ใบมันถี่ใบมันเยอะ เออเพราะฉะนั้นน่ะการใส่ปุ๋ยเนี่ยผมจะบอกจะเน้นย้ำเสมอว่า อย่าใส่ยูเรียเยอะอย่าใส่ยูเรียเพียวๆเออมันต้องใส่ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยสูตรเออปุ๋ยสูตรก็คือปุ๋ยอิหยัง ที่มันมีทั้ง เอ็น พี เค อะไรพี่น้องทั้ง เอ็น พี เค ทั้งสามตัวนั่นแหละเออส่วนจะสูตรอะไรก็พี่น้องก็ลอง เอาไปพิจารณาพี่น้องแต่อย่างน้อยนี่จะต้องเป็นไอ้สูตรไอ้ ไอ้ที่มีไอ้ ทั้งสามตัวทั้ง เอ็น พี เค ยกตัวอย่างเช่นสูตรไอ้ สิบห้า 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 อิหยังแบบนี้ เออ ยกตัวอย่างนะพี่น้องนะ ยกตัวอย่าง เออ เห็นบ่ คือมัน มันมีทั้งสามตัว เออ หรือไม่ก็สูตร ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สิบสี่ อะไรพวกนั้น เออ หรือไม่ก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สี่ ยี่สิบเอ็ด อิหยังซุมนี้เห็นบ่ มันจะ มันจะมีไอ้ ไอ้แร่ธาตุ อ่า เอ็น พี เค ทั้งสามตัว เออ แต่คือปุ๋ยรับรวงนี่คืออย่าไป อย่าไปเน้น อย่าไปเน้นสูตรหน้าเยอะพี่น้อง อย่าไปเน้นสูตรหน้าหลาย เออ คือสูตรหน้าเยอะก็คือยูเรียนี่แหละพี่น้อง อย่า อย่าไปเน้นเยอะ เออ อย่าให้มัน อย่าให้มันเกินยี่สิบ เออ อย่าให้มันเกินยี่สิบพี่น้อง เออ บางคนไปใส่ สามสิบ พุ่น หรือไม่ก็ผสมยูเรียไปหนักเข้าไปอีก มัน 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 มันสิเกินพี่น้อง มันสิเกิน มันสิเสี่ยงที่เป็นโรค ผมเคยพูดแล้วแหละว่า ภาคอีสานเราอ่ะ มัน มัน ไม่ มันเหมือน ไม่เหมือนภาคอื่นเด้พี่น้อง เออ ข้าวนาปีภาคอีสานเรามันไม่เหมือนภาคอื่น เพราะว่าสภาพอากาศนี่แหละ เออ โดยเฉพาะพวกหมอกเนี่ย มันปลายฝนต้นหนาวมันบ่คือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ การ การทำ การทำนาแต่ละพื้นที่แต่ละภาคเนี่ย เหนืออีสานภาคกลางเนี่ย มันเป็นคนละสูตรพี่น้อง เออ ภาคกลางเนี่ยเขาอาจจะ อาจจะทำได้พี่น้อง เออ แม่นบ่ แต่ถ้าเอาภาคกลางมา มาทำในภาคอีสานเฮาเป๊ะมันบ่ได้พี่น้อง เออ เพราะว่าสภาพอากาศมันไม่เหมือนกัน ภาคอีสานมันมีฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูร้อน เออ แต่ภาคกลางอย่าง อย่างเนี้ย เออ แถวอยุธยาแถวนู่นน่ะ เออ ฝั่งนู่นน่ะ เขาจะทำนาปีน่ะ เขาไม่ได้กระทบหนาวสักเท่าไหร่พี่น้อง เออ หนาวก็หนาวแค่อาทิตย์เดียวแค่นั้นแหละ เออ แถวภาคกลางนะ เพราะฉะนั้นน่ะสูตรมันจึงบ่คือกันพี่น้อง เออ แต่ละพื้นที่ทำนาไม่เหมือนกัน เออ ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามคือกันนั่นแหละเรื่อง การทำนาน่ะหว่านช่วงไหนดี เออ ทำไมต้องหว่านเร็ว ทำไมต้องหว่านช้า ทำไมไม่หว่านเดือนนั้นเดือนนี้ ก็คือสภาพพื้นที่มันไม่เหมือนกันไงพี่น้อง เออ สภาพพื้นที่มันไม่เหมือนกัน เออ เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องไหลตามธรรมชาติพี่น้อง เออ ธรรมชาติมันมา ช่วงไหนเราก็ทำช่วงนั้น เออ เหมือนกันที่ผมเคยพูดไปแล้วแหละว่า ค่าเฉลี่ยในการหว่านข้าวเนี่ย เออ คือถ้าเราหว่านข้าวในช่วงไอ้ กลางเดือนมิถุนาเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่ามันจะได้ผลผลิตดี เออ แต่บางพื้นที่เดือนมิถุนามันหว่านบ่ได้ไงพี่น้อง เออ แล้วเราก็ต้องมายืดหยุ่นแม่นบ่ล่ะ เออ ยืดหยุ่นเราอาจจะหว่านเร็วกว่านั้น เออ เพื่อให้มันเหมาะกับพื้นที่เรา เออ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยก็เหมือนกันพี่น้อง การใส่ปุ๋ยก็เหมือนกัน ใส่ปุ๋ยข้าว ใส่ปุ๋ยรับรวง ช่วงเวลาสำคัญเนี่ย เออ ถามเข้ามาว่าใส่กี่กิโล ให้มันได้ผลผลิตดี เออ มันก็พูดยากพี่น้อง เออ แต่เรายึดค่าเฉลี่ยค่ากลางแล้วกัน เออ ยึดค่าเฉลี่ยค่ากลางก็คือ ยี่สิบ เออ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ เออส่วนหน้างานเนี่ยเออจะใส่มากใส่น้อย เออก็ก็ดูอีกทีหนึ่งพี่น้องเออดูอีกทีหนึ่งคลิปแบบนี้ผมเคยทำไปแล้วแหละพี่น้องผมเคยเฮ็ดไปแล้วแหละเออว่า มันใส่แนวใดมันมันมันได้ผลผลิตดี สูตรก็ผมเคยพูดไปแล้วแหละเออสูตรที่ เอ่อทำทั้งนาดินเหนียวนาดินทรายเนี่ยเออผมเคยเคยบอกไปแล้วแหละเออพี่น้องก็ไปหาดูย้อนหลังได้พี่น้อง อืมอ่ะโอเคประมาณนี้พี่น้องคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายมาถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่งพี่น้องเออวันนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าสิงหาเออเขาว่าพายุคาจิกิจะเข้ามา เออแต่ก็เบิ่งพี่น้อง ครึ้มเฉยๆไม่มีฝนสักเม็ดพี่น้องเออโอเคซ้ำนี่ล่ะ